Here's a 1,900 word note for your YouTube video on the 2026 Toyota Mini Fortuner, exactly as you requested, without quotation mark or heading. ในตอนเริ่มต้นของวิดีโอนี้เรามาเริ่มต้นด้วยการโชว์ศักยภาพการดริฟท์ของ Toyota Mini Fortuner 2026 กันก่อนเพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและการควบคุมรถที่คล่องตัวอย่างน่าทึ่งของ SUV ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อความลงตัวระหว่างความหรูหราและความอเนกประสงค์ เมื่อคุณมองไปที่ตัวถังของ Toyota Mini Fortuner รุ่นใหม่นี้คุณจะเห็นดีไซน์ที่คมชัดกว่าเดิมกระจังหน้าถูกปรับปรุงให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์บางเฉียบที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความล้ำสมัยให้กับรถคันนี้ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่โค้งเรียบต่อเนื่องไปจนถึงบั้นท้าย ซึ่งไฟท้าย LED ถูกจัดวางในตำแหน่งสูงให้มุมมองที่กว้างและโดดเด่นบนท้องถนน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่มาพร้อมยางแบบ All Terrain สร้างความมั่นใจในการยึดเกาะทุกพื้นผิวและยังเสริมบุคลิกสปอร์ตไปในตัว ภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงบริเวณเบาะนั่งไปจนถึงแดชบอร์ดที่ตกแต่งด้วยแถบอลูมิเนียมผิวด้าน แผงควบคุมกลางเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่รองรับระบบความบันเทิงใหม่ล่าสุด Toyota Smart Connect สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายทันทีระบบเสียงจาก JBL ลำโพง 9 จุดทำให้ทุกการเดินทางมีมิติเสียงที่คมชัด เบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งส่วนเบาะด้านหลังสามารถพับได้ในอัตราส่วน 60 ต่อ 40 ทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตามความต้องการ ด้านขุมพลัง Toyota Mini Fortuner 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 225 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ได้รับการปรับจูนเพื่อความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และตอบสนองทันใจเมื่อกดคันเร่ง การขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic AWD ถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานเพื่อรองรับการลุยเส้นทางทุกรูปแบบ ระบบบล็อกเฟืองท้ายสามารถเลือกใช้งานได้ด้วยปุ่มควบคุมบริเวณคอนโซลกลางช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปีนป่ายผ่านเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนหน้าอิสระแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ multi-link ช่วยให้การทรงตัวยอดเยี่ยมในทุกย่านความเร็ว เรื่องความปลอดภัย Toyota Mini Fortuner 2026 ใส่ใจเป็นพิเศษด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่เพิ่มกล้องและเรดาร์ตรวจจับรอบคัน ระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยประคองพวงมาลัย ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลังเมื่อถอยจอด กล้องมุมมองรอบคัน 360 องศาพร้อมมุมมอง 3 มิติช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาเข้าจอดในที่แคบ ไฟสูงอัตโนมัติและเซ็นเซอร์รอบคันถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ถัดมาที่เทคโนโลยีภายใน Toyota Mini Fortuner รุ่นนี้โดดเด่นด้วยระบบแอร์แบบ 3 โซนที่แยกการควบคุมอุณหภูมิระหว่างผู้ขับ ผู้โดยสารด้านหน้าและผู้โดยสารตอนหลัง นอกจากนี้มีช่องชาร์จ USB-C ทั้งหมด 6 จุดและแท่นชาร์จไร้สาย 2 ตำแหน่ง เบาะนั่งแถว 2 มีพนักวางแขนกลางพร้อมที่วางแก้ว และช่องเก็บของเล็กๆ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย ระดับการเก็บเสียงในห้องโดยสารดียิ่งขึ้นด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันและกระจกอะคูสติกกลาสช่วยตัดเสียงรบกวนจากภายนอก ด้านสมรรถนะการขับขี่จริงเมื่อทดสอบ Toyota Mini Fortuner 2026 จะพบว่าการเร่งจากจุดหยุดนิ่งถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 8.3 วินาที อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ถูกปรับน้ำหนักให้เบาในความเร็วต่ำและหนืดขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูงเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ให้เกาะถนนและซับแรงกระแทกได้ดีแต่ยังคงความนุ่มนวลเมื่อวิ่งผ่านถนนขรุขระ ระบบเบรกดิสทั้ง 4 ล้อขนาดใหญ่พร้อมครีบระบายความร้อนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดรถ ด้านดีไซน์ภายนอกที่ได้รับความนิยมคือแพ็กเกจตกแต่งพิเศษ Black Edition ที่เปลี่ยนชุดกระจังหน้าเป็นสีดำเงา กรอบไฟตัดหมอกสีดำล้ออัลลอยลายพิเศษสีดำด้าน และชุดแต่งกันชนหน้าหลังเพื่อเสริมบุคลิกความสปอร์ตยิ่งขึ้น สีตัวถังใหม่ประกอบด้วย Platinum Silver Midnight Black Pearl White และสีพิเศษ Graphite Grey ภายในสามารถเลือกตกแต่งได้ทั้งโทนดำล้วนหรือทูโทนเบจดำ ในส่วนของระบบเชื่อมต่อออนไลน์ Toyota Mini Fortuner รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA ตลอดอายุการใช้งานพร้อมระบบ eCare ที่แจ้งเตือนการบำรุงรักษาผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ระบบนำทางที่มากับรถสามารถรายงานสภาพจราจรแบบเรียลไทม์และแสดงข้อมูลจุดชาร์จไฟฟ้าในกรณีที่มีการอัปเกรดเป็นรุ่นไฮบริดปลั๊กอินในอนาคต Toyota Mini Fortuner 2026 จึงถือเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสานความอเนกประสงค์ ความประหยัดเทคโนโลยีล้ำสมัยและรูปลักษณ์พรีเมียมไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถที่สามารถลุยได้บ้างเมื่อจำเป็น ขับง่ายในเมืองและพาครอบครัวเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะความปลอดภัยความสะดวกสบายและภาพลักษณ์หรูหรา Toyota Mini Fortuner 2026 คือทางเลือกที่ควรพิจารณาอย่างจริงจังไม่ว่าคุณจะใช้งานในเมืองหรือออกเดินทางไกล การออกแบบที่กลมกลืนระหว่างความโฉบเฉี่ยวและความแข็งแกร่งทำให้รถคันนี้ดูไม่ธรรมดา ระบบช่วงล่างและการขับเคลื่อน 4 ล้อที่พัฒนาขึ้นมาช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องเจอสภาพถนนที่หลากหลาย ระบบความปลอดภัยใหม่ล่าสุดสร้างความสบายใจตลอดทุกเส้นทาง ฟีเจอร์ความบันเทิงและความสะดวกภายในครบครันในแบบที่รถระดับราคานี้ควรมี และนี่คือรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Mini Fortuner 2026 ที่เราอยากให้คุณได้รู้จักก่อนตัดสินใจ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดและเนื้อหาการทดสอบรถอีกมากมาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป